นั่นนั่น ดูครับ ดูความฉลาดของคุณบิ๊กซีนะฮะ เดินอยู่ด้วย ไม่กี่รอบนะครับ พอชักขี้เกียจนะนอนคอยอยู่เลย นอนคอยเนี่ย นอนคอยอยู่กลางทาง โอ้ โคตรฉลาดเลย ดูสิ นอนคอยเห็นไหม ซึ่งปกติเขาจะเดินครบนะครับหนึ่งชั่วโมง พอนางขี้เกียจเท่านั้นแหละ นางนอนคอยเลย อ่ะนั่นลุกแล้ว ลุกแล้วทำเนียนอะทำเนียนทำว่า ทำเป็นว่าออกกำลังกายครบ ฉลาดมาก บิ๊กซี บิ๊กซีทำไมแวบขนาดนี้ล่ะลูกเนอะ รู้มากจังเลยนะเราเนี่ย ดูสิครับ นางเหนื่อย นางก็เลยนอนคอย ครึ่งทาง พอเรากลับมาก็ลุกขึ้นเดิน ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียนเลย นี่ทำเป็นเนียนเห็นไหม ใครว่าหมา ไม่รู้ มีความคิดจะได้รู้จักอู้ ดูสิเนี่ยเห็นไหม เนียนนะเนียนมากเลยนะ รู้จักอู้ นี่ขนาดเป็นหมานะเนี่ย คุณบิ๊กซีนี่ไม่ธรรมดาเลย ลุกจะอู้ เดินมาครึ่งทางนอนคอย พอเขาเดินมาถึงกลับด้วย ไหนแก้ตัวว่าไงเฮ้บิ๊กซี แก้ตัวว่าไง นะจะแก้ตัวว่าไง แล้วทำไมถึงได้อู้ขนาดนี้ ไปเลยวันนี้ไม่ให้กินข้าวแล้ว ขี้เกียจขนาดเนี้ย ไม่ให้กินข้าวแล้ว สุดยอด ฉลาดมากดู